ต่อไปไปดูบล็อกที่ 3 นะครับ บล็อกที่ 3 เป็น walk rock back นะครับ walk rock back นะครับ แบบนี้นะครับ 5 6 7 8 ต่อไป knee up marching knee up นะครับ knee up marching knee up แล้วก็ marching จบ mambo cha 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 นะครับ mambo cha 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 mambo cha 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 ไหม mambo cha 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 จบแบบนี้ mambo cha cha หน้าและ mambo cha cha หลังกลับตัวหันหน้าไปด้านนี้เลยนะครับ เป็น V step V step นะครับ แล้วก็ double knee นะครับ แล้วก็ไปฝั่งนี้นะครับ เดินไป rock back ซ้ายนะครับ ซ้าย นะครับ knee up 1 2 marching 5 6 7 8 mambo cha cha mambo cha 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 mambo cha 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 จบหน้าเลย แล้วก็ V step แล้วก็ double knee นะครับ แล้วก็ double knee แบบนี้เลยนะครับ ลองฝึกกันดูนะ ค่อยๆ ฝึกกันไปนะครับ ช้าๆ แบบนี้ย่อยท่าให้แล้วนะครับ หวังว่าน่าจะทำได้นะครับ